สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผม Diamond Converted วันนี้เราก็อยู่ในเกม Warface ถือว่าทดสอบไหม นะเราจะเล่นสักด่าน เอาสักกี่นาทีสิบนาทีอ่า สิบนาที เราหาห้องได้กัน อาชีพก็ พวกบุกอย่างเดียวแล้วผมอะแล้วก็รอรอได้ได้ห้องแล้ว ไม่มีใครเป็นหมอเลยอะ เป็นหมอเองก็ได้ บอกบอกตรงไม่ได้อยากเป็นหมอเลยเนี่ย เฮ้ย ถอนหายใจอย่าสูดถึง แล้วก็ต้องรอ ไม่อยากเป็นหมอเลยแต่ก็จำเป็นนะเนาะในทีม อ่ะ พร้อมเล่นแล้ว นานจังวะ ในเซิร์ฟอเมริกา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เสีย มาพร้อมเล่นพร้อมเล่นแล้วพร้อมเล่น เดี๋ยวสิรีบรีบโหลด ฉายาหรือไงไอ้แบบนั้นอะ ไม่ค่อยเข้าใจนะ เจอ ขอไว้เสียงรบกวนด้วยนะคะนะครับ ผมเริ่มเข้าใจแล้วทำไม cast เกมมันต้อง cast ตอนตีสองตีสามเสียงมันรบกวนมันม
World dominance doesn't come cheap,
ี โจ
and Blackwood's presence in China is ultimately designed to lower costs
โจ เปิดมาเกียนกัน นี่นะเป็น policeman นะ
while generating an endless stream of arms.
กล้าทำร้ายหมอกล้า
Our goal is to strike at the supply of weapons and electronics flowing out of the region by smashing Blackwood's export hub.
กล้าทำร้ายหมอ โอ้โหยศ แต่ละคน เอาไอ้นั่นยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้ตกใจ ตกใจ เออเอ้า แย่งแย่งเขาเรียกแย่ง ไหน ผม เสียงโคตร เบาอ่ะ
The area is crawling with Blackwood forces.
แม่เปิดโปรไปแล้วแน่เลย
Find them and neutralize them.
แต่ไกล ขนาดเปิดโปรแน่ๆนอน
Secure the area and neutralize all Blackwood forces.
โปรแน่ๆล่ะผมดูแล้วก็รู้เลยเปิดโปร เดินก็เปิดโปร อะไรวะ โชว์ปืนโชว์ skill การใช้ปืนสั้น ทำไมท่านไปไกลเป็นโปรวะนี่ ไม่ใช่ เกมนี้คงไม่มีโปร โอ้ยโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ เจอหน่อยดิเออนะเออ ใครอีกอะ โดนบ่อยเกิน sniper เนี่ย ให้ยิวให้ไง เป็นตัวเองก่อนนะไม่ไม่เวลาช่วงหนึ่งแล้วเนี่ย sniper จัดการยากมากเลยอ่ะ เราต้องช่วยตัวเองก่อน โอเค รำคาญมากเลย ไปเถอะเราไม่สนใจมาละปะ นายก็เปิดโปรไปนู่นแล้วน่ะ เราต้องจัดการ เราไม่ชอบพวกโปร ไอ้ไงล่ะอืมอืมโอ้ เฮ้ย เรียกคนลืมเจ็บ ลืมเจ็บหมอ เอาจัง double kill triple kill immortal โอ้ยเออเอาเอาเอางงโอ้งง งงผมงงเลยเนี่ย ให้ลงไป ไป พวกโกงเฮ้ย
Checkpoint reached. All expendables restored.
ทางนี้ทางนี้เหรอ เรียบร้อยแล้วก็ตุ้มนั่นแหละครับ เจ้าอุ้ยโอ้ยอ่ะ อ้าวไปไหนวะ ฮัลโหลเอ้ย เบื่อพวกโกงจริง เฮ้ยชิบหายชิบหาย บอกตรงเกลียดพวกโปนะ ใส่กระสุนใส่ ปกติใส่ได้หกมันใส่ได้สิบเขาเนี่ย ช่างมันเถอะ สงสัยเพราะเราใช้โปรมั้ง ช่างมันเถอะผมว่าผมมั่วเองอะ เล่นปกติดีกว่า เฮ้ยอยู่ไหน มันคืออะไร มันจังไหนหรือว่าเถอะไปเถอะ ไม่มีเวลาแล้ว โอเคขึ้นนี่ใช่ไหมโอ้ตัวผมเหนื่อยมากเลย เป็นหมอมเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ ว่ามันเข้าใจผิด ไม่น่ามาคนเดียว เฮ้ย อืม เอาละตีเราจะจับมันคิว
Ammo, health, and armor restored. Teammates revived.
จำคอเขาจำคอแหบไม่ได้ เอาแล้วไอโป
Get to the helicopter for extraction.
อีกโป โอ้แต่ละคน ไปทางไหนไปทางไหน ทางไหน ไปทางไหนล่ะเอาทางนู้น ทำไมวันนี้เกมเยอะจัง เล่นเกียร์โอ้หนักเลยตัว โดนลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ยผัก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 มีประโยชน์ มีประโยชน์ผักมีประโยชน์ อ๋อนั่น โอ้โหหลบทำเพื่อ จันหลบทำกูทำเพื่อ ซ้ำซ้ำซ้ำอืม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 อ่าเฮลิคอปเตอร์มาละไป เราเข้าถึงแหล่งไอ้ สี่คนใช่ไหมนี่แหละนี่ ให้เขาดูหน่อยเดี๋ยวโกนหนวดให้โกนหนวดให้โกนหนวด เออสิเร็ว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  ไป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 
We're moving you to the next location. Stand by for a sit rep.
กิน ยิงไหมน้ำค้างน้ำค้าง reload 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 กระสุน reload reload เรียบร้อย อ่าไหนละ ตอนนี้ด่านไหนแล้วเอ่ย ด่านสองละขึ้นฮอมาก็ ดาวเลยทีเนี้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยนั่นนั่นนั่น เอ็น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 ไม่เล่นรับประทานผมหรอกครับ เอามายิงไม่โดนทั้งนั้นเลยวะ ไม่แย่ตัวอีก โอ้ยใช้ไม่ดี มาแล้วไปก่อนเลยเอออืมอืม ไปหาเหยื่อไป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  ไปดิวะไปดิไป ไปเลย ข้างหน้าซ้ายขวาบน ซ้ายขวาบนล่าง โอเค ปึ๊บเก็บ อาร์ พี จี ไปทำไมอ่ะ มาแล้ว K K K A ห้าสอง คืออะไรวะ นี่แหละตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมไม่ไอ้โดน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 โอ้โหโคตรแม่นเลยอะ ยิง ไม่โดนอะทีเนี้ย มั่นใจเลย ต้องปีนขึ้นไปเอาใช่ไหมอ๋อ ให้ปีนลงเพื่อ เอาดิอึ๊บอึ๊บ ไปอยู่ไหนอ๋อ เอออยู่ไหน บินลบใช่ไหมเราอะแม่สาว โดนไหมโดนนั่นแน่ มาสิ ไปไหนแล้วอะ เอ้ยหมายไปนะขอนั่นแล้วกันเอาติดโอ้เอ้ย เฮ้ย เลือกปืนด้วย ลบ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  เอ้ยเอา ยิง ไม่โดนโอ้โหเฉียวไป โอ้
Checkpoint reached. All expendables restored.
เอา เอามาสิ ของจะไปตรงนั้น หนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่ง บินในแนวตรงโดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดนมันหลบอีกแล้วโอ้ ไม่ aerodynamic ไง ยิงแม่งเลยมันไส้เออยิงแค่ปืนเลยดีสุดแล้ว ต้องเก็บต้องเก็บอ๋อนั่นแน่ นั่นแน่ เก็บคิวก่อนตอนนี้ ไหน เอ้า มันบินมันบินวนอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้ เอาอะไรกัน โดนใครอะไรตาใบที่ไหน ผมนะไม่ใช่ อ๋อรอโดนหอกตกตกใจโถเอ้ย เฮ้ยเรานิ่งไว้มันนิ่งแล้วยิงโอ้โห โดนเต็มเต็มครับผมโดนไหม นอนไหนโดนโดนหัวโดนปีกโดนปีก โอ้ย นี่นี่เจ๊งไม่ดีเหรอเจ้าอ่ะ ดูคายดีนะ ข้าหรือ มือปราบ โอ้แย่งกูอีก โอ้ต้องลงไปเก็บแล้ว ชุบ อ๋อ ยิงให้โดนดิ ยิงโดนนั่นแหละเออนั่นเล็งเข้าไปอย่าไปยิงโดนหัวกูนะ อ๋อเดี๋ยวนะ โดนดิ โอ้ไม่โดนโอ้เล็งไกลขนาดนั้น จะอยู่ไกลขนาดนี้จะเล็งอีกเนาะ นี่เราบ่นมาก บ่น นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ว่าแต่เขากู โดนโดนดิ โอ้โหทีไรนั้นมึงก็ทำร้ายกู ทำไมถึงทำกับฉันได้ ชุบชุบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยแทงหน้ามันไส้ไว้ได้นี่ต้องเป็นของข้า ข้าไม่ใช่พวกรอคิว ยิงเลยมันไส้ โดนเป็นอะไรที่หลอมเฮ้ยไอ้นั่นโดนเนี่ย ไม่โดนอีกโอ้ทำอะไรเคยโดนบ้างวะเนี่ย ไม่มีใครโดนสักแล้วเออ คุณเจเอาฟองเจ๊กเอาฟอง เก็บมาเก็บมาโอ้โหไม่มีใครเก็บ อึ๊บ เอ้ยได้แล้วเหรอโอ้โหก่อนจะได้ โอ้ยลบลบ โอ้ยตกใจไม่มีมาอ่านตั้งอ่านว่า ส่วนเก็บส่วนแฟนส่วนแฟน โอ้ ใช่แล้วไป อีกโซ่ ใครไม่ใช่ละ ค่ะ ที่ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้ว ข้าจะผ่านไม่ได้ ด้วยการเกลียดแม่งพวกเนี้ย เอาดิ
Good job, team.
จึ๊บ
We're done here.
อีเออ ทำเองตายเองกากเองโง่เองอีก ชนะแล้วนี่ มาอีกสักเกมไหม อืมงั้นก็พอผมว่าพอแค่นี้กันนะครับ ถือว่าทดลองใหม่ไปเลยโอเคงั้น ก็ต้องขอโทษนะ นะครับ